สวัสดีค่ะ จูเบอรี่ Healthy ค่ะ วันนี้จะมารีวิวแกะกล่อง N by nutrilite กัน มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ทาดานก็คือ Enjoy ค่ะ ตัวนี้ อันนี้คือยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะเนี่ย เปิดมาดูครั้งแรกเลยนะคะ จะได้เห็นไปด้วยกันเนาะ ไอตัวนี้มันคืออะไร ตัวนี้มันจะเป็นคุกกี้นะคะ มาในรูปแบบของขนมนะคะ ขนมเพื่อสุขภาพค่ะ มีแบบนี้ หน้าตาแบบนี้เลย สี่ แล้วก็ห้า มีทั้งหมดห้าซองนะคะ นี่ นี่คือนะคะ อืม โอเค กรอบอร่อย หอมอ่ะ หอมมัน แต่ว่า ไม่หวานนะคะ ไม่หวานมาก ค่ะ นี่ ในหนึ่งซองก็มีเยอะอยู่กินอิ่มนะคะ อืม อันนี้โดยส่วนตัวเซตเนี้ยก็จะซื้อมาให้เด็กไว้กิน แต่ตัวที่จะกินเองเดี๋ยวจะบอกนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้าง อืม อร่อยค่ะ หอมแล้วก็มันนะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไปเราจะมาดู ทาแดน ตัวนี้ชื่อว่า N out ค่ะ ข้างในมันเขาจะเป็นขวดเล็กๆ เขาเรียกว่าเป็นช็อต เป็นเครื่องดื่มแบบช็อตอะค่ะ อันนี้แหละ อันเนี้ยจะกินเอง ดื่มก่อนนอนวันละหนึ่งขวดนะคะ กล่องนี้ทำมาอย่างดีเลยนะคะ นี่ มีขวดแบบนี้นะคะ ขนาดหนึ่งช็อต โอ้ น่ารักอะ่ะ ให้กินแบบเย็นนะคะ แต่เดี๋ยวเราลองมาชิมดู เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยก็คือความหวานธรรมชาตินะคะ เป็นน้ำผลไม้ ไม่ให้มันเป็นเหมือนน้ำของเหลว ที่แบบเหมือนเป็นน้ำผลไม้ทั่วไป แต่ว่าจะมีความหนืดของเนื้อผลไม้ด้วยนะคะ มีใย มีใยอาหารด้วยนะคะนี้ได้เลยค่ะ แล้วข้างในก็ยังจะมีตัวปิดอีกนะคะ เพื่อกันไม่ให้หก พกพาได้ง่ายนะคะ เนี่ยอย่างนี้เดินทางไปไหน หอมมากเลยค่ะ กลิ่นแบบว่ากลิ่นออกมาเลย เรามาดูสีข้างในกันนะคะ นี่จะเป็นสีแบบนี้ คือไม่แต่งกลิ่นไม่เติมสีสังเคราะห์เลยนะคะ อืม อร่อยค่ะ คือไม่หวาน จะมีความหวานนิดๆ แต่เขาบอกว่าความหวานทั้งหมดเนี่ยมาจากรสของผลไม้สี่ชนิดทั้งหมดเลย โอเค สดชื่น กล่องที่สามแล้ว กล่องที่สามก็จะเป็น ทาแดน ตัวนี้นี่ อันนี้แม่ก็จะกินเองเหมือนกันนะคะ จะเป็นกัมมี่นะคะ แต่จะทำมาพิเศษ เนื้อให้มันนุ่ม แล้วก็กรุบกรุบเป็นเนื้อเยลลี่ โอ้ มีอยู่สองซองนะคะ อย่างนี้ หนักอึ้งเลย เอ่อ จะมีสามสิบชิ้นนะคะ ให้กินวันละสองชิ้นนะคะ กัมมี่ ดูแลดวงตานั่นเองนะคะ ในนี้ก็จะมีหกสิบชิ้นนะคะ อ่ะ อันนี้จะต้องแช่ในตู้เย็นนะคะเสมอ ไม่ว่าจะแกะหรือยังไม่แกะนะคะ แล้วแลอุ้ยน่ารักทำเป็นรูปหัวใจ นิ่มมากเลยอะไม่เหนียว อืม อืม เปรี้ยวหวาน อืมอร่อยค่ะ มันหนุบหนุบยุ่นยุ่นเคี้ยวง่ายค่ะแต่รสชาติคือ ออกหวานแต่เป็นหวานน้ำตาลมอสโตสก็คือเป็นน้ำตาลกลูโคสสองโมเลกุลเนาะก็จะไม่ใช่ฟรุกโตส corn syrup เป็นน้ำตาลผลไม้ธรรมชาติค่ะ อร่อยค่ะอันนี้ต้องแช่เย็นนะคะพวก gummy เพราะว่าด้วยความที่เขามีวิตามินเยอะจะอยู่ใน อากาศธรรมดาไม่ได้ค่ะมันจะเสื่อมสภาพเร็วที่เขาทำมาเป็น gummy แบบนี้ ก็คือต้องการที่จะให้มันคงสภาพอยู่แล้วสุดท้ายค่ะ N a day ตัวนี้นี่คือจริงๆแอบแกะไปแล้วเพราะว่า เป็นตัวที่อยากกินมากอันนี้จะเอาให้ลูกกิน N a day เนี่ยก็ในข้างในก็จะแบ่งเป็นซองเหมือนกันนะคะสองซองนะคะหนึ่งซองเนี่ยจะมีซองละสิบห้าชิ้นแต่ว่า gummy N a day เนี่ย คืออุดมไปด้วยสารอาหารจริงๆคือเขาเนี่ย จะ แช่ตู้เย็นเหมือนกันทั้งสองตัวนะคะชิ้นจะโตกว่านี่ อันนี้คือกลิ่นหอม <laughs> กลิ่นหอม เนี่ย คือตัวกัมมี่ของเขาก็คือจะแบบ ไม่ได้เหนียวแบบย่อยยากค่ะ ทำออกมายืดหยุ่นกินแล้วเพลินอร่อยค่ะ เอ่อรสรส เอลูทีเนี่ยจะหวานกว่า แต่ตัวนี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่หวานน้อยกว่า อร่อยค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เผื่อท่านใดเนี่ยอยากจะเห็นข้างในผลิตภัณฑ์จริงๆก่อนตัดสินใจซื้อนะคะก็ ลองดูข้อมูลเพิ่มเติมได้คำอธิบายด้านล่างเลยค่ะสวัสดีค่ะ